ตอนนี้เราอยู่ประเทศลาวเจ้า ไม่มีเจ้าฮะ โอ้ยเขากันแดดดี มีทองด้วย ทองแล้วแข็ง ไป มันก็ไม่มีฮะไม่มีของซื้อ ตรงนี้ก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเยอะจัดงง ของพวกนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไร มันเยอะจัดไม่รู้อะไรคืออะไร นี่น่ามันขนไปขายบ้านละฝั่งเรา มา มาแล้วเนี่ยนี่ฮะเป็นตลาดนะฮะชาวบ้านต่างๆเขาจะมีรถมานะฮะดู เขาจะมาจอดที่นี่แล้วก็มาซื้อของเป็นอาหารสดข้าวหวานอาหารแห้งเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าทองคำอะไรต่ออะไรเยอะเลย นะครับเป็นบรรยากาศสดๆที่จะปล่อยให้ท่านดูนะฮะนี่คือบรรยากาศของทางประเทศลาวนะครับท่านผู้ชม เราจะไปต่อแล้วครับ นี่คือตลาดประเทศลาว โอ้นักเรียน
ใส่ชุดเหมือนบ้านนั้น
มีขายครบชุดเลยฮะ
เออ อยากได้ให้แม่นะเนี่ยทีเนี้ย
ทำไม
หมวก มีใส่แบบไม่ชอบไม่เอา
จะไม่ใช่หรอก
อยาก ให้แม่ให้แก
อยากเจอทรงผม วันนี้
ไปเดินพี่เดิน ตามทาง
อ๋อ เขาขายเจ
สับ
ร้อน
เนี่ยพี่ ไปไหม ใส่ไปทำงานบ้างอะไรบ้าง
เนี่ยมันไปแล้วก็พอแล้ว ไปแล้วก็พอแล้วไม่ใช่แค่นั้นเอาใบเดียวแหละ เยอะแยะเขาพังก็ซื้อใหม่
เออไม่ดีนะ
ฮะ
เอามาเออ แต่งเอาใหม่ สีป่าบ่มีเนาะเอาเป็นสีป่านี่ เอาอะไรสีฟ้าฟ้าให้ไปก็ได้ พี่ขอรู้ดูหน่อยนะ บอมันมีแต่ขาวขาวกับ
ดูเลย ขาวก็เขียว เสื้อ
นี่พี่หน่อยว่าพี่หน่อยก็ได้ มีอยู่เลย แม่เขาอยากได้กระเป๋าตังค์
เอื้อ
จะไปหายังไม่ได้ เออมันน่ารักอยู่นะเขามาแข่งกันค่ะ
ลาวเฮา ร้านอาหารจะอยู่ข้างบนร้านกาแฟอยู่ข้างล่างของฝากก็อยู่ข้างล่าง
ไปดู <coughs> มาแล้วลองไปดูว่ามีอะไรบ้าง เลอเพอร์เฟก เข้าไปดูอะไร ไป ข้าวอีสานนะ นี่ไงกาแฟขนมปัง ฮะ อะไรกาแฟปะกินกาแฟปะ ไม่ควรดีเหรอ ฮะ ไม่เอากาแฟ อาหารก็ไม่เอาเลยอาหารขนมปังกินนะอาหารที่ไม่แปลกท้องมันทำไม่ work
ร้านขายของ
เอาของฝากเลย น้ำชา
ปลาร้า
เหรอ <laughs> โอ้มาใหญ่อยู่ เขาใหญ่ลองถามเขาด้วย เขาเขียนฉันไม่ได้แปลไม่ออกหรอก ถามเขาเรียกเขามาถาม อ่านมันขู่เลยว่าใหญ่ไปบ้างเนี่ย มันก็เหลือใหญ่แล้วนั่นน่ะอันนี้มันใหญ่ไปเราไม่ได้ อ่านยังไงวะ ฮะ ไม่ถึงหรอก ชมนี่คือที่อยู่นี่คือสุวรรณเขตนะครับ สุวรรณเขตนะนี่เป็นตลาดนะฮะเนี่ยกำลังสร้างหลังคา สร้างที่จริงมันเป็นผ้าใบกลางร่มอยู่ เป็นตลาดสดนะพูดภาษาบ้านๆนะบ้านเราเรียกตลาดสด ตลาดสดคือตลาดสดๆนะไม่ใช่ตลาดแห้ง จ้ะเดี๋ยวออกทางนี้
นี่แล้วนี่แล้ว
เนี่ยตลาดสดเขาจะมีผลไม้ นี่ตลาดสว่าง ไม่สด ก็เหมือนบ้านเราแหละครับเขาขายของทั่วไป นี่เป็นตลาดสดเหม็นขยะพอสมควรหนีไปที่อื่น ไปตลาดแห้งดีกว่าซอยนี้ไหม ซอยนี้ไปซอยนู้นจะไปหาอะไรแพงๆกินนั่นหน่อยพอแสนสองแสน
ตัวเท่าไรเนาะ
กินถูกแล้วมันเจ็บคอนะฮะหาอะไรแพงๆกิน ก็มีของใช้ เยอะพอสมควรนะ เครื่องไฟฟ้ามีทุกอย่างนะครับมาเจ้าของจีนแดงมั่ง
ได้ยังบ่ยังบ่
เช้าก็เช้า
ถามได้เด้อบ่ได้ว่าหยังเด้อถามได้ เดี๋ยว มานี่แน่บัดนึงได้ยังบ่กระเป๋าบ่ โอ้ย
เจ๊ซื้อกระเป๋าใหม่ด้วยเจ๊ กระเป๋ามาใหม่ด้วยเจ๊ มาใหม่ ไม่ได้เก็บตังค์
อ๋อไม่เห็นเราคิดว่าแขกไม่มี ตกใจ
ได้กระเป๋า
เสียตังค์ละ
เอ้ยยังบ่
มีของขายแบบบ้านเรานี่ก็ทำอะไร มีแกงหอย
ตลาดสดและสะอด กินอะไรปะ
ไม่รู้สิ หาอะไรขบเคี้ยวหน่อย เดี๋ยวไปเงี้ย เดิน จะไปเตะเขาไหม เขามานั่งอยู่ เด็กขอ คือเราไป ร้านทองนี่เปิดไม่มีใครปล้นฮะนี่ก็ที่นี่เขาเปิดร้านทองร้านเพชรแบบนี้เลยฮะ สบายมาก ร้านทองร้านเพชร โอ้ ตามมาตามมา กินไม่พอกินนั่นเดี๋ยวมา นี่ไงเขาขาย เขาก็กินอะไรกินอยู่ มีป่ะเจ็บตังค์ อ้าวนักเรียนได้ไปเรียนเหรอเนี่ย ฮะ ไปเรียนเหรอนักเรียน เชื่อมมา อะไรแพงๆมีไหมเนี่ย มีแต่ของถูกๆเนี่ยอยากกินของแพงๆนะ อย่าหาของแพงๆกิน นั่นแหละ ที่เขาทอดกลมๆอ่ะ กินไหมเฮ้ยอย่าไปกินเลยขนมจีนเนี่ย นี่ลองนี่ เหมือนไก่หงอ่ะ
ขนมครก
เหรอ พกเขาใหญ่โตโหดี
หม้อโค้ก
กินกาแฟป่ะ ไม่เอา ไม่กินให้เป็น